สวัสดีครับ วันนี้เทมก็อยากจะขอบคุณนะครับทุกๆคนที่มาร่วมทำบุญกันที่บ้านราชวิถีนะครับมาเลี้ยงพวกน้องๆนะครับก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่มาแล้วก็มาช่วย set up ทำที่วันนี้ เป็นวันที่แบบสำเร็จมากๆครับแล้วก็ทำให้เทม happy มากๆเลยนะครับแล้วก็ อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่อยากจะมาแต่มาไม่ได้ แต่ว่าที่เห็นหลายคนก็บริจาคเงินมานะครับก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยครับเพราะว่าเงินนั้นเราก็เอาไปช่วยพวกน้องๆแล้วก็ซื้อของอะไรให้เขา อะไรแบบนี้ครับก็ อยากจะบอกว่าเทมก็ซาบซึ้งมากๆนะครับวันนี้เป็นวันเกิดที่ รู้สึกว่าได้ทำอะไรดีๆจริงๆแล้วก็ไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับก็เป็นวันที่ จะต้องจำไปตลอดเลยครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็ หวังว่าเร็วๆนี้ก็ได้เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ